กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ ผม HotspringCat นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เช่นเดิมครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ดที่น่าสนใจในเกตครับ อ่าละครับ ว่ามีใบไหนนะครับผมทำอะไรได้บ้าง และเราจะสามารถจัด deck อะไรได้ไปในอนาคตนะครับ ก็ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ตัวละครตัวแรกก็ขอรีวิวจากพระเอกของเราก่อนแล้วกันนะครับผมก็ยูกิแล้วกัน ผมจะรีวิวการ์ดที่อยู่ในเลเวลสี่สิบนะครับผมก็มาดูกันเลยครับ การ์ดยูกิที่อ่าผมสนใจนะครับในเลเวลสี่สิบนี้ก็มีแน่นอนครับผมก็คงหนีไม่พ้นอ่าการ์ดแบบ ยู อาร์ นะครับผมก็ Dark Magic ครับ ก็ความสามารถไม่มีอะไรหรอกครับผมเพียงแต่เป็น S Monster ของเขาแล้วก็มันมีการ์ดเวทมนต์ที่ใช้ควบคู่กับอ่า Dark Magic เยอะแยะครับผมก็เป็นใบหนึ่งที่ดีครับ อ่าต่อไปนะครับผมก็ น่าจะเป็นคิเมล่านี่แหละครับผมเพราะว่าความสามารถของคิเมล่านี่ก็คือเป็น monster fusion พลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อย ถึงแม้จะไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับผมแต่ผมชอบตรงที่อ่าเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนะครับ เราจะสามารถเลือกบาร์ฟอร์เมตนะครับผมเหลืออ่า monster ที่ใช้ฟิวชั่นของเขาครับผมตัวใดตัวหนึ่งครับในสุสานน่ะขึ้นมาแบบพิเศษครับ ข้อดีคือ monster เรามันไม่หมดนะครับผมมันยังโอเคบ้างมันจะกลับขึ้นมาเรื่อยๆครับมันก็เลยคิดว่าเป็นการ์ดที่ดีใบหนึ่งครับ ต่อไปครับผมก็ Misty Box ครับ การ์ดใบนี้ก็ทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ และเอา monster ของเราหนึ่งใบไปให้เขาครับ การ์ดใบนี้สามารถทำ combo ให้กับอ่า deck ได้หลาย deck นะครับ หากใครสนใจก็เอาไปลองใช้ได้ดูครับ เป็นการ์ดที่ดีครับใบนี้ อ่าครับ การ์ดใบนี้ก็เป็นขยายวงเวทครับ ใช้กับอ่า monster ที่เป็นจอมเวทนะครับผม เลเวลตั้งแต่ เจ็ด ขึ้นไปครับ โดยการเราจ่ายร้อย point หนึ่งพันนะครับผมจากนั้นก็อ่า monster ตัวนั้นสั่งโจมตีไปครับ และเมื่อมันโจมตีเนี่ยมันจะไปโจมตีใส่ monster ทุกตัวของฝ่ายตรงข้ามครับ แล้วก็เอฟเฟกจะไม่ส่งผลนะครับผม monster ฝ่ายตรงข้ามที่โดนโจมตีเนี่ยก็คือเอฟเฟกจะไม่ส่งผลครับ ก็เป็นการ์ดที่ดีครับผมก็เคยเอาลอง Cosmo Queen ไปลองใช้ใบนี้แล้วตีดูนะครับผมก็สนุกดีครับตายทั้งสนามเลยนะครับ ถ้าใคร ใครได้เกิดขึ้นเล่น deck ทั่วไปการ์ดใบนี้ครับผมสามารถใช้กับ deck จอมเวททั่วไปได้ครับผมก็เลยเป็นการ์ดที่ดีใบหนึ่งครับถ้าเกิดใครจะเล่น deck จอมเวทในอนาคตก็ใบนี้ก็เอาไปลองใช้ดูได้ครับอาจจะมีข้อเสียตรงที่เราต้องจ่าย life point ถึง หนึ่งพัน นะครับผมเอาละ อ่าครับ เป็นการ์ดดับ R ครับผมก็ Thousand Knight ครับก็ไม่มีอะไรครับผมใช้กับอ่า Dark Magician ครับ ก็ทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบครับ ส่วนอันนี้ครับผมก็ Dark Magician Knight นะครับผมการ์ดใบนี้จะสามารถอัญเชิญได้เมื่อมีอ่า ไอโล่ครับผมการ์ดเวทมนต์ของเขาก็คือการ์ดใบนี้แหละครับ ก็ต้องสังเวย Black Magician นะครับผมก็จากนั้นก็เมื่อเอาการ์ดใบนี้ลงมาครับ เมื่อการ์ดใบนี้ลงมาด้วยความสามารถก็จะสามารถทำลายการ์ดอ่าเป้าหมายฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งใบครับ ผมลองเคยลองใช้การ์ดสองใบนี้แล้วอืมค่อนข้างเล่นยากครับผมเพราะว่า คือถ้าจัด deck ก็ต้องจัดเป็น deck ของเขาไปเลย เพราะห้ามใส่พวกการ์ดพวกของเกี่ยวกับพวกการ์ดของอ่า Black Magic ไปใช้ครับ มันเล่นยากต้องเลือกไปเลยครับว่าต้องจัดแนวไหนนะครับ เอาละครับยูกิก็จบไปละ ต่อไปครับ ไคบะครับผม ครับใบแรกก็คงหนีไม่พ้นบูอายครับผม ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ S Monster ครับก็พลังโจมตี สามพัน ก็ถือว่าเก่งครับผม เก่งเลยแหละเอาละและมีการควบคู่ในการเล่นเยอะแยะครับผมคล้ายๆกับอ่า Black Magician ครับ โอเคครับข้ามไปเลยละกัน ต่อไปมิโนทอร์นะครับผม ตอนนี้ base นะครับผมของพลังโจมตีมันอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วครับผมดังนั้นมิโนทอร์ก็เลยเป็นตัวที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เมื่อก่อนน่าสนครับ แต่ตอนนี้ก็คือเฉยๆละครับ ก็ถ้าเกิดใครเล่น deck มังกรก็โอเคครับผม ก็ความสามารถก็คือ return อ่าเอาการ์ดเผ่ามังกรครับที่เลเวลห้าขึ้นไปของใบเราอ่ะหนึ่งใบขึ้นมือครับ จากนั้นทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดครับ ถ้าเกิดใครเล่น deck อ่าพวกเผ่ามังกรก็โอเคครับ Enemy Control ครับ การ์ดแรงครับผมเป็นการ์ดที่โหดที่สุด คนส่วนใหญ่มาตีไคบะก็เพื่อเอาการ์ดไปนี่แหละครับผม ก็เป้าหมายการ์ด monster มีจะมีสองเอฟเฟกต์นะครับผมก็เป้าหมายการ์ด monster ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบทำการเปลี่ยนการตั้งโจมตีป้องกันครับ หรืออีกเอฟเฟกต์นึงก็คือสังเวย monster ของเราหนึ่งใบครับ จากนั้นเลือกเอา monster ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบมาควบคุมจนจบเกมครับไอ้จนจบ turn ครับ อ่าก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ดีครับ แถมเป็นอ่าเวทมนต์แบบ Quick Spell ด้วยครับผมสามารถใช้ใน turn ฝ่ายตรงข้ามได้ ก็เลยเป็นการ์ดที่เรียกว่าดีเลยครับ อืม อันนี้ ถ้าเกิดใครเล่น deck monster level สี่ก็อาจจะน่าสนใจครับ ก็อ่าการ์ดใบนี้ครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้ ก็ผู้เล่นทุกคนสามารถเอาการ์ดอ่า special ครับผม monster อ่า monster level สี่ครับผมจากบนมือเราเข้ามาในสนามได้เลยครับ อ่าครับ ใบนี้เป็นการ์ดเคาน์เตอร์ครับผมเคาน์เตอร์การ์ดเวทมนต์กับอ่าเวทมนต์กับดักนะครับผมถ้าเกิดเรามีการ์ดอ่ามอนเหลืองครับผมเลเวลตั้งแต่เจ็ดขึ้นไปเนี่ยอ่าสามารถใช้ได้เลยครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Black Magician หรือจะเป็น Blue Eye ก็สามารถใช้การ์ดใบนี้ได้ครับ แถมเป็นเป็น counter spell ด้วยครับ ความเร็วสูงครับ เอาละครับ ต่อไปมีอะไรล่ะ ถ้าเกิดใบนี้มาครับผมถ้าเกิดใครใช้Lord Dragon ก็ใบนี้ก็โอเคครับผมเป็นการ์ดระดับ rare หาง่ายครับ โคลนครับ เป็นการ์ดที่พูดตรงว่าใช้ดีนะครับผมก็ใช้ขัดได้หลายจังหวะเลยครับก็ <coughs> อ่าครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามลง monster เข้ามาเนี่ย ก็เปิดการ์ดใบนี้ก็ก๊อปเป็นมอนเขาเลย แต่ monster ตัวนี้ก็คือเป็นโคลนของเขาครับผมดังนั้นถ้าเกิดไอ้ monster ตัวที่เราโคลนมามันตายไอ้ตัวนี้ก็ตายไปด้วยครับ ครับอ่าใช้สังเวยถ้าเกิดการ์ดใบนี้นะครับผมใช้สังเวยลง monster ธาตุแสงเป็นแบบอ่า normal type normal นะครับผมก็ถือเป็นสองใบครับ ก็ใช้ใบเดียวสังเวยเรียกบูไอได้เลยครับ เป็นการ์ดที่ดีอีกใบหนึ่งครับผมถ้าเกิดใครคิดจะเล่นอ่าบูไอก็ใบนี้ก็น่าสนใจครับเอาละครับไคบะก็หมดละต่อไปเลยครับ โจโนะครับ อ่าโจโนะนะครับผมก็คงหนีไม่พ้นจอมเวทกาลเวลาครับก็เป็นการที่ดีครับ ก็ทำการทอยหัวก้อย ถ้าทอยถูกเราก็ชนะทอยผิดเราก็ตายทั้งสนามฝั่งเราแล้วก็เสีย life point อีกต่างหาก อ่ะครับ หลายท่านก็น่าจะรู้เอฟเฟกต์ของใบนี้ดีเพราะว่าโดนไปสู้กับโจโนะแล้วโดนทอยหัวบ่อยๆนะครับ งั้นต่อเลย แน่นอนครับเกาะเมทัลครับก็เป้าหมายที่สวมการ์ดใบนี้พลังโจมตีป้องกันเพิ่มสามร้อยครับแล้วก็การ์ดตัวนี้ไปตีโจมตีใส่ใครเนี่ย พลังโจมตีครึ่งหนึ่งของ monster ตัวนั้นจะมาเพิ่มให้กับการ์ดใบนี้ครับก็เป็นการ์ดที่ดีครับผม ใช้ได้ดีมากเลย อืม ต่อไปคงเป็นใบนี้แหละครับผมกิลฟอร์ดครับเมื่อการ์ดใบนี้ลงจากโดยการบูชายัญ monster สามตัวนะครับผมจะสามารถทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามได้ทั้งหมดเลยครับเป็นการ์ดที่โหดครับ ก็ ล้างบางเลยครับ อยากจะมีสักสามใบนะอยากจะจัด deck โชว์มันหาได้ใบเดียวเองครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวไปก่อนแล้วกันครับ อ่าลูกเต๋าเทพลูกเต๋ามารก็เป็นการ์ดที่ดีครับผมแต่ผมขอผ่านแล้วกันไม่รีวิวไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับก็คงเป็นการ์ด field มั้งครับผมก็ใครเล่น field นักรบก็ใบนี้แหละครับผมก็มาเพิ่มได้ครับ ก็ สามารถหา field ได้จากตรงนี้แหละครับ อ่าโจโนก็หมดแค่นี้นะครับต่อเลยดีกว่า ครับคุจกุไมครับผมก็มาดูเลยครับใบแรกมามังกรฮาปี้เพิ่มพลังโจมตีเท่ากับการ์ดฮาปี้เลดี้ในสนามใบละสามร้อยก็ โอเคครับผมแต่อยากให้อ่า เฮียแกเป็นมอลลี่หกนะดันเป็นเลเวลเจ็ดมันเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ครับผมถ้าเกิดบูเชีย monster สองตัวพลังโจมตีได้แค่ สองพัน เนี่ยไปเอาแรงไปบูเชียนเลดไอยังน่าสนกว่าอีกครับมันก็เลยดูไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ครับ ครับอามาโซเน่ครับซอฟแมนไอซอฟวูแมน นะครับผมก็ damage ทั้งหมดของที่ที่รับผลกับการใบนี้ฝ่ายตรงข้ามจะรับไปแทนครับผมก็เป็นการตัวตัด damage ที่เป็นตัวตัด life ที่ดีมากเลยครับก็ถ้าฝ่ายตรงข้ามมาอัดเอาบูอาร์มาโจมตีใบนี้ความเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อย point ก็ฝ่ายตรงข้ามจะเป็นคนรับไปแทนก็เป็นการที่ดีครับ อ m มาโซเนไทเกอร์ครับเป็นตัวอ m มาโซเนที่โหดที่สุดละเพราะว่าการ์ดใบนี้จะบวกพลังโจมตีเท่ากับอ m มาโซเนในสนามใบละสี่ร้อยครับใบอื่นใบละสี่ร้อยนะครับผมแล้วก็อ่า การ์ดใบนี้จะมีอยู่ได้แค่ใบเดียวครับ <laughs> ในสนามนะครับผมอ่าโอเค ต่อเลย อ่าเสกนะครับผมตัวนี้ อ่าถ้าเกิดจบ damage step นะครับผมจะทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบเป็นตัวอ m มาโซเนไว้สำหรับอ่าทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักฝ่ายตรงข้ามครับเป็นตัวทำลายก็โอเคครับถ้าเกิดใครเล่นได้อ m มาโซเนก็ติดไปได้ครับหนึ่งใบ การนี้ไม่มีอะไรครับผมขุดอมาโซเน่ในสนามขึ้นมาตั้งครับ ก็ขึ้นมาตั้งโจมตีใครจะเล่นก็เอาไปใช้ได้เลยครับ เป็นการขุดครับผมเป็นการขุด อ่าครับ Harpy Lady Phoenix Formation นะครับ การ์ดใบนี้จะสามารถใช้ได้เนี่ยเราต้องมี Harpy Lady ในสนามนะครับผมสามใบขึ้นไปครับจะเอาเป็นสามพี่น้อง Harpy Lady รวมก็ได้ครับ จากนั้นเลือกทำลายเป้าหมาย monster ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเท่ากับจำนวน Harpy Lady ที่เรามีอยู่ อ่าและจากนั้นฝ่ายตรงข้ามจะเสีย life point อ่าเท่ากับ monster ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในหมู่ที่เราเลือกครับถ้าเกิดเราใช้การ์ดใบนี้แล้วเนี่ยอ่า turn นั้นเราสามารถอ่าห้ามอัญเชิญ monster ที่มาจาก deck หรือ extra deck นะครับผมแล้วก็ข้าม battle phase ไปเลยนะครับ เป็นการ์ดที่แรงที่สุดของ Harpy Lady แล้วครับ แต่ค่อนข้างคือมันใช้ยากที่มันต้องมี Harpy Lady ในสนามสามใบครับผม มันก็เลยดูยุ่งยากไปครับเอาละครับต่อไปเลย ก็คงเป็นตระกูล อามาโซเน่มั้งครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้จะยอมเสีย life point พันห้าหากเรายอมเสีย life point ก็สามารถจิกการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามมาใช้ได้เลยครับ แต่ส่วนการ์ดใบนี้ก็ใบนี้จะไม่รับ damage จากการต่อสู้ครับก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ดีครับช่วยในการ safety damage ได้ดีครับอ่าอันนี้คืออามาโซเนะของใหม่นะครับ ต่อเลยครับ คางะนะครับผมก็ถ้านับจริงๆนะครับผมว่ามีคางะนี่มีตัวที่น่าสนใจก็คงมีอ่าลังไหมกายล่างครับคือไม่เอาอะไรหรอกเอาแค่พลังป้องกัน สองพัน แหละครับผมมันหนาดีนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นอ่าแมลงครับเมื่อการ์ดใบนี้ตกลงสุสานครับเรา gain life หนึ่งพัน คือเงื่อนไขมันคือแค่ตกลงสุสานนะครับผมมันก็เลยเป็นตัวที่ดีครับ ดีที่สุดแล้วครับผมไข่แมลงเนี่ยครับผม ทำลายอาสังเวย monster บูชาเราหนึ่งตัวนะครับจากนั้นก็ search อาการ์ดเผ่าแมลงหนึ่งใบใน deck ครับที่มีเลเวลมากขึ้นกว่าเดิมหนึ่งจาก monster ที่เราบูชายัญครับซึ่งการ์ดใบนี้ไปทำ combo ได้กับหลายใบมากครับ อ่า ครับ จิมิเนียนครับ ก็ monster ตัวนี้นะครับผมก็ถือเป็นมอนเหลือแล้วครับผมเอฟเฟกของเจมินี่ทั่วไปถ้าเกิดการ์ดใบนี้ทำการอ่าเจมินี่ครั้งหนึ่งการ์ดใบนี้สามารถสั่งโจมตี monster ฝ่ายตรงข้ามได้ทั้งหมดเลยครับก็เป็นตัวเดียวเก็บเรียบเลยครับ แล้วก็ฟิวป่าครับมาแล้วครับผม โอเคที่เหลือของคางะก็คงมีแค่นี้แหละ ครับริวสกินะครับผมก็อ่า นั่นไปไหนดีล่ะใบนี้มั้ง อ่าการ์ดใบนี้นะครับผมก็เอาการ์ด Equipment ในสนามทั้งหมดครับมาตกรวมเป้าหมายที่การ์ดใบเดียวครับถ้าเกิดใครเล่น deck Equipment ก็อาจจะเอาลองใช้ได้นะครับผมก็โอเคครับ ครับ การ์ดใบนี้ครับผมเมื่อเปิดปุ๊บก็ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับผมจากนั้นเป้าหมายการ์ดไถ่ไดโนเสาร์เผาเผาไดโนเสาร์หนึ่งใบครับ สามารถขึ้นมาในสนามได้เลยครับ ก็เป็นการ์ดสลับอ่าขุดการ์ดเผาอ่าไดโนเสาร์ขึ้นมาใช้ได้เรื่อยๆก็ใช้ขึ้นมาครับผมก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีครับ เวลาเราไม่ใช้การ์ดใบไหนก็ทิ้งทิ้งไปแล้วก็เรียกขึ้นมาสุสานก็โอเคครับ อ่าครับ เมื่ออ่าฝ่ายตรงข้ามทำการอัญเชิญมอนแบบพิเศษนะครับผมเราเปิดการ์ดใบนี้ปุ๊บเราสามารถอัญเชิญการ์ดอ่าพิเศษแบบเผ่าไดโนเสาร์จากบนมือได้เลยครับ ถ้าเกิดประมาณว่าใครเล่นไดโนเสาร์เนี่ยและอนาคตเล่นตัวใหญ่ขึ้นมาครับผมก็ใช้การ์ดใบนี้เข้ามาได้เลยครับเพราะว่าการอัญเชิญแบบพิเศษเนี่ยฝ่ายตรงข้ามอ่ะมันเป็นการอัญเชิญที่เรียกว่า นิยมมากครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการใช้ฟิวชั่นจะเป็นพิธีกรรมอะไรพวกนี้ถ้าเกิดอนาคตใครคิดจะเล่นไดโนเสาร์ก็ใบนี้สะสมได้เลยครับ เอาล่ะครับต่อไปก็อาจจะเป็นพวก อ่าครับใบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ การ์ดใบนี้ครับผมเปิดมาก็จะมีผลทั้งหมดสาม turn นะครับผมก็พอเปิดปุ๊บก็บูเชียนพระการ์ดเผ่าไดโนเสาร์ของเราหนึ่งใบนะครับจากนั้นเนี่ย ก็สามารถอัญเชิญการ์ดเผ่าไดโนเสาร์ครับที่เลเวลห้าหรือมากกว่าครับผม เข้ามาได้เลยครับก็เป็นใบที่ดีครับ แล้วก็อ่า สำหรับใครที่อ่าไม่มี อ่าประมาณว่า field อะ field ของเผ่าไดโนเสาร์เนี่ยถูกทำลายเนี่ยใช้การ์ด field ใบนี้แทนไปก่อนได้เลยครับผมอย่างน้อยก็เพิ่มพลังโจมตีสองร้อยครับอาจจะไม่เท่ากับ Jurassic World แต่ก็ใช้ได้ครับ คาจิกิเรียวตะครับผมก็มีการ์ดที่น่าสนใจอะไรบ้างล่ะมาดูกันครับส่วนใหญ่ผมว่าใบนี้ครับ จะมีนี่ครับ การ์ดใบนี้ครับผมก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น สองพันสามร้อย นะครับตอนจบ turn และพอตีเสร็จปุ๊บการ์ดใบนี้จะเข้าสถานะตั้งป้องกันครับ อ่าครับ ใบนี้ก็อีกเป็นใบที่โอเคใบนี้ครับผมสามารถอัญเชิญ monster level สี่ครับผมอ่าจากบนมือได้ครับ ก็ ใครที่ที่จะเล่น deck น้ำไวก็ใบนี้เอามาใช้ได้เลยนะครับ อ่าครับผมก็ <coughs> น่าจะเป็นใบที่ใบหนึ่งนะครับ ทิ้งการ์ด monster ของเรานะครับผมหนึ่งใบลงสุสานจากนั้นก็เลือกเป้าหมาย monster ของเราหนึ่งใบที่ถูกทำลายจากการต่อสู้ครับเอากลับขึ้นมา บนมือครับจนแค่นี้แหละครับก็โอเคครับเป็นใบที่ดีครับก็เกิดใครขาดแคลน monster ก็เอาใบนี้มาใช้ก่อนก็ได้ครับ อ่าต่อเลยครับ แบนดี้คีครับ แบนดี้คีนะครับผมก็ส่วนใหญ่นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจเล่นด้วยทอยเหรียญก็คงหนีไม่พ้นเนี่ยครับผมบัลเลตดากอนอ่าริวโบของเราแหละ ทอยเหรียญนะครับผมถ้าเกิดทอยออกสองในสามเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกทำลายการ์ด monster ฝ่ายตรงข้ามได้ครับ อ่าต่อไปเลยการเพิ่มอัตราทอยหัวต้อย ทอยหัวก้อยครับผมก็ทำให้สามารถยกเลิกผลของการทอยหัวก้อยได้ครั้งหนึ่งครับ อ่า reload ครับผมก็สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนมือก็คงต้องใช้การ์ดใบนี้แหละครับเป็นเวทมนต์สายฟ้าฉุกเฉินก็ใช้เปลี่ยนได้ครับ อ่า แน่นอนครับการ์ด monster Union สำหรับสายเครื่องจักรนะครับ ก็ถ้าเกิด monster ตัวไหนเนี่ยการ์ดใบนี้สวมใส่เนี่ยพลังโจมตีจะเพิ่มอีกห้าร้อยนะครับโจมตีป้องกันบวกห้าร้อย และถ้าเกิดและสามารถช่วยป้องกันการทำลายจากได้อีกหนึ่งครั้งได้ครับ แน่นอนครับเกราะเมทัลสำหรับสายเครื่องจักรโดยเฉพาะครับก็พลังโจมตีเพิ่มห้าร้อยครับและถ้าเกิดสามารถป้องกันเอฟเฟกต์จากการ์ดเวทมนต์ได้หนึ่งครั้งนะครับ ก็เอาใบนี้ทำลายถูกทำลายแทนได้ครับ อ่าครับ ใบนี้นะครับผมก็เป็น monster สำหรับใช้ Union Type Machine ครับ ถ้าเกิด monster ที่สวมใบนี้นะครับผมก็ทำอะไรได้วะ อ่าครับสามารถทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามได้เราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับเป็นถังน้ำมันไปเพิ่มมือได้ดีครับก็ใครเล่นได้สายเครื่องจักรแล้วก็เนี่ยครับผมเอาการ์ดใบนี้แหละไปช่วยเติมมือได้ดีเลยครับ อ่าแล้วครับก็คงมีแค่นี้นะ อ่าใบได้คิดจบแล้วครับต่อไปอิชิสึครับ อิชิสึนะครับผมก็ แน่นอนครับใบที่เข้ามาใหม่ครับผมเมื่อการ์ดใบนี้เป็นส่วนประกอบในการบูชายัญนะครับผมพลังเราก็จะได้ life เพิ่มอีก สองพัน ครับ อ่า ครับระเบิดหัวใจก็ ถ้าฝ่ายตรงข้ามเอา monster ที่มาจากการบูชายัญโจมตีเข้ามานะครับผมก็เปิดการ์ดใบนี้ทำลาย monster ที่หงายหน้า monster ที่ตั้งโจมตีฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดครับจากนั้นก็เสีย life point หนึ่งพันครับเป็นการ์ดที่แรงครับโดนไปพลิกเกมได้เลย ครับหัวหน้าผู้เฝ้าสุสานครับ ก็ ใบสนามมีใบนี้ได้แค่ใบเดียวนะครับจากนั้นก็ จะสามารถขุดการ์ดเผ่าพวกผู้ผู้เฝ้าสุสานในสุสานเข้ามาใช้ได้เลยครับใบนี้จะไม่รับผลของเนโควาเล่ โอเคต่อเลย ครับ ก็ ขุดการ์ดเผ่าผู้เฝ้าสุสานครับสองใบเข้ามาในสุสานสองใบขึ้นมือครับเป็นใบที่ดีครับ เล่น deck ผู้เฝ้าสุสานได้เลย อ่าเมื่อการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่นะครับผมจะถือว่าเป็น field เนโควาเล่นะครับ และ monster ที่เป็น มีชื่อว่าผู้เฝ้าสุสานพลังโจมตีป้องกันบวกสอง สองร้อยครับ อะไรอีกล่ะหมดแล้วมั้งที่เหลือ ที่เหลือไม่ค่อยมีอะไรครับ อ่าอืมใบนี้ก็เฉยๆนะครับผมก็เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายก็ทำการทอยลูกเต๋าครับ จากนั้นก็จะขุด นะพูด สาร select การ์ดสองใบสุสานฝ่ายตรงข้ามครับผมจากนั้นเลือกเอาว่าจะเอาใบไหนเอากลับเข้า deck หรือเอากลับเข้า deck แล้วก็ทำการสับกองครับ รู้สึกเป็นการสนับสนุนฝ่ายตรงข้ามมากกว่านะ อ่ะโอเคครับ งั้นข้ามไปเลยดีกว่า อ่าริชิโดครับ <coughs> ริชิโดก็ใบแรกก็ใบนี้แหละครับผมจนจบ turn นะครับผมเอฟเฟกที่มีการเพิ่มหรือลดพลังจะทำการกลับกันครับผมจากเพิ่มเป็นลดจากลดเป็นเพิ่มนะครับการ์ดใบนี้จะไม่มีผลเกี่ยวกับพวกการคูณหรือการหารนะครับผมพวกพลังโจมตีเพิ่มเป็นสองเท่าหรือลดพลังโจมตีสองเท่าพวกนี้จะไม่มีผลครับ อ่ะต่อเลยครับ อ่าครับเมื่อทุกครั้งที่มีการ์ดตกลงสุสานเจ้าของการ์ดใบนั้นเสีย life point สามร้อยครับก็เป็นการ์ดต่อต่อที่ดีครับ อืม ก็ แมงป่องแล้วครับผมก็ เมื่อการ์ดใบนี้ทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามพลังตีเพิ่มห้าร้อยครับเป็นการ์ดที่ ดีมากๆเลยครับ อยากให้ทุกคนมีการ์ดใบนี้ครับผมใครไม่มีก็ไปฟาร์มมาเลยครับริชิโด ต่อไปก็อ่าการ์ดใบนี้ครับ อ่าแมงป่องนะครับผมเป็นการ์ดที่ดีมากๆนะครับผมอยากทุกคนฟาร์มกันเมื่อการ์ดใบนี้ทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ยพลังโจมตีจะเพิ่มครั้งละห้าร้อยครับเป็นการ์ดที่ดีมากครับเป็นการ์ดเผาแมลงใช้ combo คู่กับอ่า อ่าไข่แมลงของคางงาได้ดีได้ดีมากเลยครับ อ่ะแน่นอนครับต่อไป การ์ดผู้เฝ้าศาลนะครับผมก็เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนะครับลงสุสาน อ่าเมื่อการ์ดใบนี้ตกลงสุสานสิ อ่าเลือกการ์ดเผาผู้เฝ้าศาลหนึ่งใบครับผมพลังป้องกันไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับจากใน deck ขึ้นมือเลยครับเป็นการ์ดที่ดีมากครับ อ่าอีกใบนึงคงเป็นใบนี้นะ ใบนี้นะครับผมให้ select monster นะครับผมสองธาตุก็เราเลือกแหละธาตุว่าจะเอาธาตุไหน ที่ฝ่ายตรงข้ามมีนะครับผมจากนั้นให้ฝ่ายตรงข้ามเลือกเอาเลยว่าจะให้ทำลายการ์ด monster ธาตุไหนครับ ถ้าเกิดใครเลือก monster ที่เป็นธาตุคละๆกันก็ให้ฝ่ายตรงข้ามเลือกเอาเลยครับค่อนข้างจะโหดเหมือนกันคืออย่างน้อยต้องมีตายอ่ะแต่ใครจะตายให้ฝ่ายตรงข้ามเป็นคนคิดเองแล้วกันครับ เอาละครับก็ของริชิโร่ก็คงมีแค่นี้ครับที่น่าสนใจ ใบนี้ล่ะ <coughs> อ่าครับ ก็ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีการไล่เวทที่มีผลต่อ monster เป้าหนึ่งเป้านะครับ ก็เปิดการ์ดใบนี้นะครับผมก็สามารถเลือก target ครับ เราสามารถเลือก target เป็นการ์ดใบอื่นได้ครับผมบางครั้งอาจจะให้เป็นอีกใบหนึ่งนี่คืออาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามเองก็ได้นะเนี่ย อันนี้แล้วแต่ความชอบครับผมใครชอบแบบไหน หมดยัง อ๋อหมดแล้วครับต่อไปขอเปลี่ยนเป็นอาสึนะครับก็เดี๋ยวจะรีวิวอาสึเป็นตัวสุดท้ายเป็นยูกิก่อนแล้วกัน
Here I go.
อ่าครับต่อไปก็อาสึครับ อันสึอันสึ อันสึนะครับผมถ้าดีๆก็คงเป็นอ่าการ์ดใบนี้ครับ Black Magician ครับ ก็ ใช้ คู่กับ deck Black Magician ได้ดีเลยครับ อ่าการ์ดเพิ่ม life แบบต่อเนื่องครับเมื่อมีการจั่วก็พลังก็ life point เพิ่มห้าร้อยครับ อ่าการ์ดเพิ่มพลังโจมตีให้กับอ่า Black Magician หรือไอ้นี่ครับหรือ อ่า Black Magician Girl ครับเพิ่มพลังโจมตีให้เจ็ดร้อยครับ ถ้าเกิดการ์ดที่สวมใบนี้ลงสุสาน gain life หนึ่งพันครับ อ่าครับ อ่าเสก stone ครับผมจะใช้ได้ก็ต้องมี Black Magician Girl ในในสนามครับผมจากนั้นอัญเชิญการ์ด Black Magician จากใน deck เข้ามาเลยครับ <coughs> จาก deck หรือมือเข้ามาได้เลยครับเป็นการ์ดที่ดีครับ แต่มันมาอยู่กับผมเยอะเกินไปนะมีตั้งหกใบเนี่ย ผมว่าอาสึนะครับผมการ์ดที่ดีสุดของอาสึผมยกให้ใบนี้เลยครับ การ์ดเพิ่ม life point นะครับผมถ้าเกิด life point เราน้อยกว่าฝ่ายตรงข้ามเพิ่ม life point สองพันครับถ้า life point เราน้อยกว่ามากกว่าฝ่ายตรงข้ามลด life point หนึ่งพันครับเป็นการ์ดที่ดีมากครับ อ่าของอาสึผมว่ามีแค่นี้แหละที่น่าสนใจนะครับอันนี้เป็นรีวิวการ์ดที่น่าสนใจในเกตนะครับผมอัปเดตล่าสุดหากใครก็ยังไม่มีใบไหนก็ไปล่ามาเลยนะครับผมซึ่งก็มีใบที่เหมาะสมของแต่ละคนแต่ละ deck ไปด้วยนะครับเอาละครับวันนี้รีวิวแค่นี้นะครับผมหากใครชอบก็กดถูกใจกดแชร์ได้เลยนะครับหากใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับวันนี้ผมรีวิวแค่นี้ครับพบกันครั้งหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ